สุดยอด สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับผมกับช่องสุพจน์ 3P Channel ครับผม มาเจอกั๋นได้ต๋ามเคยครับวันนี้ วันนี้นำเสนอเมนูตำปลาหมึก ตำปลาหมึก แต่ก่อนอื่นขอกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมนะครับเด้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมทำคลิปต่อไปเนาะ แล้ววันนี้มาเลยครับ นี่ นี่ ตำหนวดหมึกใหญ่ๆ เลย ปะตะ สุดยอด มา จัดเลยกะ แต่มีหนวดน้อยอยู่ มีหนวดน้อยใส่ แล้วก็ผักทั่วไป แล้วก็มีขนมเส้นเนี่ยหน้อยนึ่งครับ เอาอีกเลย ขอจิ้มหนวดน้อยก่อนนะ มา มาครับ หนวดน้อยไปก่อน ขออภัยก่อนเด้อ เป๋นเสียงเป๋นหวัดไปหน่อยครับ ขออภัยหน่อย บ่ไหวช่วงนี้ โอ้โห เสียงอู้อาอู้อาไป แต่กิ๋นได้อยู่ มา หยอก อื้อหือ อื้อหือ แก้หวัดแล้วครับ กำแรก สะใจ๋ขนาด ขอเส้นกำเด้อ เหมาะ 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 อื้อหือ สุดยอดครับ ตั๋วใหญ่นี่เฮาจะกิ๋นจะใดนี่ มา ขอกำเนาะ อื้อหือ ใหญ่ลงไปเนาะ ขอกำเดียว กำเดียว มา หยอกมาครับ เอ้ย เหมาะ เหมาะครับ เตด ก๋วยเตี๋ยวหน้อยนึ่งนะ ก๋วยเตี๋ยวแอมไปหน่อย จ้ำกี้นี่โดนป๋าห้าตอน โอ้โห นัวขนาดเลย อื้อหือ ก่อนเส้นครับ ใหญ่ไปครับ ไหว ขอตัดเด้อ ใหญ่แต๊ สุดยอด อื้อหือ <coughs> ขออนุญาตตัดก่อนเด้อ น็อตเด้อ อ้วนๆ ใหญ่ๆ เลย อุ้ย อุ้ย ขอกำ ขอกำ ตัดก่อน สุดยอด สุดยอดครับ ตัวยังใหญ่เลย อุ้ย เอามาดมละ โอ้ ไว้ก่อน โอ้ ใหญ่เนาะ ไว้ก่อน ไว้ก่อน เข้าปากบ่ได้ ใหญ่ลงไป <laughs> ตัดก่อน ชำแหละก่อนเนาะ มา ต่อ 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 สุดยอดเลย เน้นๆ แค่วัด แค่วัด <laughs> แซ่บๆ โอ้ นี่กำใหญ่ เหมาะ เหมาะครับ เหมาะ มันได้ตำซั่วครับเนี่ย ถ้าตำซั่วเนี่ยจะเหมาะกว่านี้นะ หรือว่าการนี้ก็เพิ่งสุดยอดละ แก้หวัดสะใจขนาดเลย เผ็ด มา โอ้ย โอ้ สะใจครับ ขอหิบกำมา เส้นหมดไปละ แล้วก็ปลาหมึกตัวนี้มา นี่หนวดน้อย หนวดน้อยก็มีนะ มา สุดยอดครับ เนี่ย ขอกำ ขอหนวดใหญ่ๆ นี่ มา ใส่น้ำไปหน่อย กินกับนี่เนาะ ไป เดี๋ยวไป สุดยอดครับ อื้อหือ สะใจขนาด หูดังโล่งเลย สุดยอด โอ้ย เส้นเต็ดน้อยไปหน่อยครับ สุดยอดครับ เฮ้ยเลย สองนิ้วไป รสชาติโล่งหมดเลย หูดังปะเป็นหวัด มาครับ กับมีอย่างนอกวันนี้ วันนี้ทำงานดึกครับ รีบไปต่อทำงานอยู่ ดูต่อโห เดี๋ยววันนี้ ไปครับ กับมีอย่างฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมกับช่อง 3P Channel ครับผม วันนี้เจอกันกับเมนูตำปลาหมึก หนวดหมึก แซ่บๆ นัวๆ ปะ ดังโล่งหมดเป็นหวัดนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ก็ขออภัยด้วยเด้อ ไปครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ